โอเคครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมนะครับ PerKunGz นะผมก็วันนี้นะครับผมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roghoul กันอีกแล้วนะผมก็ไม่ได้เล่นนานกันเลยทีเดียวนะผมก็วันนี้นะผมจะมาเกรียนคนเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมขอรับเงินก่อนละกันก็ตอนนี้มีอยู่900ล้านแล้วนะผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยซื้ออาวุธนะผมซึ่งผมรู้แล้วว่าผมจะซื้ออาวุธอะไรนะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะผมเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูนะผมแล้วก็จะเอามาเล่นนะผม ก็มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเกรียนคนก่อนละกันนะผมหลังจากที่ไม่ได้เกรียนนานเลยนะคิดถึงคิดถึงนะบอกเลยโคตรคิดถึงเลยนะครับผมซึ่งมันอัปเดตอะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะผม มันปิงป่าวะไม่ปิงนะอุ้ย มีทากิสู้อยู่ตรงนู้นนะผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปหานะจ๊ะ โอเค มาข้าพเจ้ามาแล้วอุ้ยโอ้โหใจเย็นนะ ใจเย็นนะ หวัดดี มันเราจะเจอหางตะขาบนะ หวัดดีครับเพื่อน ไม่มีคนให้เกรียนเลย ขอเพิ่มกราฟิกก่อนนะ รู้สึกผมเจอคนนะ ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ เฮ้ยชึบ อ๋อเฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยตายยังวะ มันหายไปแล้ว อ๋อนี่ไงตายแล้ว <laughs> มันตายเพราะผมหรือว่ามันฆ่าตัวตายวะ มันคงจะรู้แล้วแหละว่าผมฆ่าโอ้โหในนี้มีเซิร์ฟคนในนี้มีคนไทยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะตามมันไป เจ้าหนู แกจะหนีไปไหนนะแต่ตัวนั้นน่ะ แก เฮ้ยอย่าให้มันเข้า safe zone เฮ้ยไม่โดนจับไม่โดน โดนไปซะโดนไปซะ นี่ combo ยังไงเล่า ไม่ได้เล่นนานจับพลาดเลยนี่ไงตายไปซะ <laughs> เจ้าหนูแกเสร็จฉันแล้วล่ะ กินศพไม่ได้เหรอวะ เก็บศพไม่ได้นี่ ไม่ได้เล่นนานอ่ะ <laughs> มันลืมอ่ะเล่นแต่ Blox Fruits อ่ะเอาจริง เอ้ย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  อีสานสามมาดิมาดิ แตกเอา ปุ๊บปุ๊บเอาเฮ้ยบอสเอ้ยอย่านะ คือโอ้โหโอ้โหขี้โกงขี้โกงไอเด็กคนนี้โอ้โหปิงปิงสุดยอดไปเลยครับผม โอ้ย ปิงเกินนะครับปิงเกิน เพราะฉะนั้นแล้ว ไอ้นี่จับปุ๊บ เชือกตายเดส นี่ฟาร์มบอสเหรอ แทงแม่งเลย มันปิงปิงเนาะ <laughs> โอ้ย เจนนะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มโดนไปหนึ่งดอก ไอ้ จีจีฮ่าฮ่าฮ่า จีจีอ่ะเอาอีกตัวหนึ่งดีกว่าตัวนึงมันสู้กับบอสอยู่นะครับสู้กับบอสอยู่เหรอสู้กับบอสอยู่เหรอนี่ไงนี่ไง ตายตายปะวะไม่ตาย เพราะฉะนั้นแล้ว แกน่ะ แกน่ะ โอ้โหโคตรเกรียนเลยผมฆ่าทุกคนเลยตอนนี้ เฮ้ยมันลุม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  อ๋อ บวกกันไป ปิ้ว คราวนี้มันฆ่านะครับเดี๋ยวเราจะไปรอล้านะครับผม ชึบ โอ้โอ้โอ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โอ้ลุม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  ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโอ้ แล้วเกิดตรงนี้แหละนะ ดูซิมีคนไทยด่าเราไหมโอเคไม่มีนะถือว่ายังโชคดีไปนะผมโอ้ยเฮ้ยโอ้โหมันมารอเลยเอาโดนเฉย มาดิตาย นี่ไงนี่ไง เพิ่มเสียงหน่อยแล้วกัน เฮ้ยมันบุกมาเลยว่ะ อ๋อไม่ใช่ เอาเป้าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเอาเป้ามาดิมาดิ อย่าลุมนะอย่าลุมนะ โอ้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  ใจเย็นนะ โอ้ยโอ้ย จับดึงแม่งเลยโอ้ไม่นะไม่นะ ไม่นะให้ข้าพเจ้าขึ้นก่อนข้าพเจ้าขึ้นก่อน ไปแล้ว ไปแล้วจ้า เหมือนจะมีคนตามมานะ ว่าแล้ว ไอ เอ้ยเอ้ยไม่นะมันไม่ตายมันไม่ตาย อิชอิชเอสแตก <laughs> บอกแล้วมาดิถึงไม่ได้เล่นนานถึงไม่ได้เล่นนานถึงไม่ได้เล่นนานก็เถอะ ไม่นะ โอ้ใจเย็นนะโอ้โอ้โห โอ้ตายตายผมตายผมตายผมตายแน่ผมตายแน่ ตายแน่นะ ผมรู้สึกเหมือน มันจะไล่ล่าผมอะนะ โอ้ยโอ้โหลุม เกินอันเนี้ยเกิน เดี๋ยวเราไปเกิดที่เดิมดีกว่า เฮ้ยผมอยากทดสอบสังคมว่ะ เอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ วันนี้เราแบบอยากมาเกรียนแบบ ดึงจับให้หมดเขาเรียกว่าหาตีนยังไงเล่าเอ้ยเจนนะ โอ้โห หาตีนหาตีนครับหาตีน เอื้อ เจนนะทากิอย่าทำร้ายเรา โอ้ไม่ได้เล่นนานอ่ะมันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ อิช อิชแตก <laughs> เพราะฉะนั้นเราไปละเอาเจ้าเหรอเก็บ2ก็ได้นะเอาเฮ้ยกด skill ไม่ติด <laughs> กด skill ไม่ติด มันลมมันลมช่วยด้วยช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับคุณหมอมีคนบาดเจ็บมีคนบาดเจ็บ มีคนบาดเจ็บนี่ไงมีคนบาดเจ็บตายไปซะ ทากิแม่งลุมเลยอ่ะโอ้โห เอาไม่ล้มเลิกใช่ปะมาดิมาดิแน่จริงก็มา แน่จริงก็มา แน่จริงก็มา บอกแล้วแน่จริงก็มา แน่จริงก็มา โอ้ย หนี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 โอ้ดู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  หนีครับโอ้ ทากิไม่เข้าอันทากิ นี่ไง <laughs> เบอร์อะไรดีกว่าไอ้หนู เอาเฮ้ย ฆ่าแล้ว โอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ผมตายผมตายตายแน่กูตายแน่กูตายแน่ โอ้ เดินลุมเลย ถือว่าเป็นการเรียกตีนที่ดีนะ <laughs> คราวหน้านะผมจะต้องปลอมตัวมาแล้ว ต้องแปลงร่างแปลงโฉมใหม่ผมรู้สึกเริ่มเบื่อชุดของที่ตัวเองใส่แล้วเนี่ย <laughs> ผมจะปลอมตัวเป็นอะไรดีเป็นแก๊ปฟุตดีไหม นี่ นี่เพราะฉะนั้นแกตายแล้ว โอ้ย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 มาดิมาดิหาตะขาบ <laughs> แทงนัดเดียวแตก <laughs> แห่งชอบเลย ผมจะเก็บให้หมดไม่ไม่ไม่แก เออจับกันไปไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า <laughs> แน่จริงก็มา เฮ้ยเฮ้ยไม่นะโอ้โหโดนเต็มเต็มเลยโดนเต็มเต็มเลย โอ้ไม่ เออ โอ้ย เออ ไม่นะไม่นะโอ้ยยังโดนอีก โอ้เชดไม่มีดาบไม่มีดาบ นี่ไงโดนไหมล่ะโดนไหมล่ะ แน่จริงก็เข้ามาไอ้หนุ่ม เฮ้ยเธอก็ปาดาบให้ เริ่มลุมแล้วมันเริ่มลุมผมอะ กด F ไม่ติดด้วยนะ งงนะ นี่ไงตายไปดิ โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ไอตัวนั้นอะจะวิ่งหนีไปไหน แน่จริงก็เข้ามา ไม่โดนล็อก เจ้านะ พ่ายแพ้ข้าแล้วเอือ โอ้โหเลือดอีกนิดเดียวถ้าเกิดผมไม่ตายนะ บอกเลยถ้าเกิดผมไม่ตายนะ โอเคครับผมงั้นก็เอาเป็นว่านะครับผมว่าสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะผม ก็คลิปนี้ก็มาเกรียนให้หายคิดถึงนะผมสำหรับ Roghoul นะผมก็ผมอาจจะทำสลับนะผมก็จะมี Roghoul Blox Fruits สลับมันไปเรื่อยๆนะผมก็แล้วแต่นะแล้วแต่อารมณ์ผมนะก็จะมาแบบนี้แหละนะผม โอเคครับผมงั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมคลิปนี้ขอ10ไลค์นะผมไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย